วันนี้เราจะมาลองทำตามทฤษฎีฟิสิกส์ของฝรั่งในโลกออนไลน์กัน
ตบไก่สองหมื่นกว่าทีแล้วไก่จะสุก
จริงไหม
อืม
มาดูกันว่าเราจะต้องลองทั้งหมด
กี่ที
กี่ที
นี่ก็สองหมื่นกว่าทีไหมเหรอวะ
เผื่อสองหมื่นแรกอาจจะไม่สำเร็จไงแล้วก็อีกอีกรอบนึง โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลัคกี้ทรี
เจอกับเช้งแล้วก็ร็อคเหมือนเดิม
คือเหตุการณ์วันนี้ตลกมากบังเอิญมาก
จริงๆเราไม่ได้จะถ่ายคลิปนี้เลย
No no
เราเตรียมของมาเพื่อถ่ายคลิปอื่นแต่เราต้องแทรกคลิปนี้ขึ้นมาก่อนเลย
เพราะระหว่างที่เรานั่งพักอยู่นั้นเราก็ถ่ายถ่ายเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
ฟีดบุ๊กอะ
เฟซบุ๊กดิถ่ายถ่ายเฟซบุ๊กไปเรื่อยแล้วก็เจอโพสต์บางอย่างที่เหมือนกันคือมีเพื่อน
ไม่ใช่มันตลกมากเลยนะเว้ย
มีเพื่อนแท็กร็อคในคอมเมนต์แล้วก็เช้งก็ไปเจอโพสต์เดียวกันเลย
พร้อมๆกันแต่คนละที่
อ่า
ล็อกไปขี้หรือไปอะไรอยู่สักอย่างนึงแล้วก็ดู Facebook กับเพื่อนใช่ไหมเพื่อนแท็กมันพอดีเช้งก็อยู่กับหมาหมาเว้ยกำลังเล่นกับลูกๆแล้วก็เลื่อนฟีดเจอพอดี
ใช่ เออ แล้วก็ต่างคนต่างตะโกนหากัน
ล็อกเช้งตบไก่กัน
ก็เลยออกไปซื้อไก่ทันใด
และเราจะมาลองทำพร้อมกันเลยเพราะ
โดยที่เรายังไม่มีข้อมูลเลยนะเราก็อ่านเอาจากในโพสต์ของ
ในโพสต์อันนั้นเดี๋ยวเราขึ้นโพสต์ให้ดูอันนี้อันนี้
น่าจะเป็น อันนี้อ่านั่นแหละแล้วเราก็มาลองถ่ายเลยซื้อไก่มาเตรียมถ่ายเลยนั่นแหละ
มันไม่ได้ละเมอเพ้อพบด้วยนะแกไม่ได้เพ้อเจ้อเขามีทฤษฎีฟิสิกส์รองรับเดี๋ยวฉันจะอ่านให้ฟัง
อืม
โพสต์เขาบอกว่าชาวเน็ตแห่นั่งตบไก่หลังมีนักฟิสิกส์บอกกับเราว่า เราทำให้ไก่สุกได้หากตบมัน สองหมื่นสามพันสามสิบสี่ ครั้ง
ต้องมีสามสิบสี่ครั้งแล้วนะ
เราหารสองไงแล้วก็คนละประมาณแบบ
หมื่นหมื่นกว่ากว่าหมื่นต้นต้นคน
ก็เยอะอยู่ดี แกต้องไปเกณฑ์คนมาทั้งหมู่บ้านเขาบอกว่ามันเป็นทฤษฎีฟิสิกส์มันไม่ได้ละเมอเพ้อพบนะเว้ยเขาบอกว่าถ้าพลังงานจลน์สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนได้
เฮ้ย
เราจะต้องตบไก่แรงแค่ไหนหรือกี่ครั้งเพื่อให้ไก่มันร้อนจนสุกคนนึงมาตอบว่ามือมนุษย์เราอะโดยเฉลี่ยมีน้ำหนักประมาณสี่กิโลกรัมสามารถตบได้ด้วยความเร็วเฉลี่ยสิบเอ็ดเมตรต่อวินาทีฉันไม่ใช่ไก่ ซึ่งหากไก่ประมาณหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยจะต้องปรุงด้วยความร้อนสองร้อยห้าองศาถึงจะสุกเพราะฉะนั้นการตบหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะทำให้ไก่อุณหภูมิเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเก้า องศาเซลเซียสแปลว่าเราต้องตบทั้งหมดสองหมื่นสามพันสามสิบสี่
สองหมื่น
ครั้งเพื่อให้ไก่สุก
เอ่อเอาเป็นว่าเอาง่ายๆทุกคนสรุปเป็นภาษามนุษย์ที่ทุกคนเข้าใจคือถ้าตบ สองหมื่น กว่าทีแล้วเนี่ยพลังงานจากการตบเราอ่ะอาจจะเปลี่ยนเป็นความร้อน
ความร้อนจนไก่มันสุก
จนทำให้ เอ้ยนั่นแหละ
ลัคกี้ดีทั้งที่
ก็มาลองตบไปด้วยกันว่ามันจะสุกไหมนะอืม
ชอบหาเรื่องให้ตัวเองแขนหัก
อ่ะแขนมันจะหักกันได้ไปดูเลยก่อนอื่นอ่ะเราต้องมีไก่
ชิเก้น
ซึ่ง
ชิเก้น
แล้วก็มีไก่
มาลองดูไปพร้อมๆกันมาดูซิว่าเป็นไปได้ไหมเพื่อให้มันครบจริงๆเดี๋ยวเราต้องมีกระดาษมาโน้ตด้วยว่าคนละกี่ทีแล้วเราอาจจะตบกันคนละร้อยทีก่อนเหมือนเดิมสูตรเดียวกับโมจิ
อ่ะได้ไป
เขียงพร้อม
อ่ะโอเคเราก็ได้ไก่ดิบมาแล้ว
เราเตรียมกระดาษมาจดพร้อมกับปากกา
ไก่ดิบก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ให้ทุกคนดูเลยอันนี้ไก่ดิบโอเค
คือ เป็นอกไก่ล็อกรับผิดชอบร้อยทีแรกก่อน
มีคำถามนิดนึง
ว่า
การตบเนี่ยมันเคยเล่น เอ บี ซี กับเพื่อนป่ะมันก็มีแบบตบแบบอย่างนี้กับ ง้างมาตั้งแต่เชียงใหม่แล้วก็สาวเลย
ลองตีระดับหนึ่งแล้วกัน
ประมาณประมาณนี้แล้วกัน
เขาบอกว่ามือเรามาสี่กิโลกรัมอ่ะ
อ่าโอเคที่เมื่อกี้ไม่นับโอเคหนึ่งร้อยทีแรกเริ่ม หนึ่งร้อย
มีไก่หลุดมาชิ้นหนึ่ง
ขีดหนึ่งไว้แหละ
หนึ่งร้อย งั้นจะตบอีกหนึ่งร้อย
ตบหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อย
เอาเวียนไปเก้าอี้ดนตรีอย่างนี้แล้วกันจะได้มุมเดียวกันอ่ะ มันควรจะต่อเนื่องปะวะอันนี้อีกร้อยหนึ่งแล้วแต่ถ้าอย่างนั้นเออพอหยุดปุ๊บมันก็จะเย็นนะสิงั้นต้องตบแบบต่อเนื่องเลย
มา
ล็อกมันควรจะต้องต่อเนื่องว่ะเพื่อให้มันเกิดพลังงานจนมันร้อนอ่ะเราก็ต้องสับต่อไปอย่างนี้
มามามา
แค่สองร้อยทีก็เมื่อยไหลแล้ว เท่าไหร่แล้ววะ ล็อกมันต้องต่อเนื่องแน่เลย
มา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  มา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  หนึ่งพันแล้ว
ต่อเลยเร็วๆ อันนี้สองร้อยนะ แค่นั้นยัง เท่าไหร่แล้ว
ใกล้แล้วทุกคนตอนนี้
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
สองอีกสองร้อย
อีกสองร้อย
ตอนนี้ใกล้แล้วทุกคนอ่าไม่ใช่ไก่ใกล้จะสุกนะแขนก็จะหักแล้วตอนนี้เท่าไหร่พันหนึ่งแล้วป่ะ
แขนใกล้หัก เฮ้ย ตอนนี้พันหนึ่งพันสี่ร้อย
อ่าอีกประมาณอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวอีกประมาณสองหมื่นกว่า
นี่เรามีเทคนิคนิดนึงเฮ้ยรู้สึกว่าสีมันเปลี่ยนไปหรือกูคิดไปเอง
มันเออมันมีความตึงผิวเพิ่มขึ้นนะ
ให้ทุกคนดูใกล้ๆไหม
น่าจะดูไม่ออก
ไม่เป็นไรลุยต่อ
อ่ะดูก็ได้
สรุปเป็นไงของมึง
ให้ดูให้ดูก็ได้ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วไม่แน่ใจอ่ะคือเรามองไม่ออกแล้ว
ไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวเราตบให้ครบแล้วเรามีไก่ที่ดิบๆอีกอันนึงมาเทียบเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหม
เออเออใช่
ความยากเลยรู้ป่ะพอตีเร็วแล้วนับไม่ทัน ใช้ข้อมือมันจะไม่เมื่อย
อีกสองร้อย อีกสองร้อย
สามร้อย เกียร์เท้าเกียร์เท้าสามร้อยเลย สองพันหนึ่งร้อยแล้ว ล็อก อีกแค่หลายหมื่นเอง เหนื่อยอ่ะ
อีกสองร้อย
สุกไม่สุกไม่รู้รู้แต่มันขาดออกมาชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ย
อีกสองร้อยอีกสองร้อย
เรา ไก่กระจุย
อีกสองร้อย
สองร้อย
ตอนนี้เป็นอะไรรู้ป่ะเป็นไก่แผ่นเคยกินหมูแผ่นป่ะทุกคนหมูแผ่นที่มันบี้บี้อ่ะตอนนี้ไก่กูจะเป็นไก่แผ่นอยู่แล้วคือมันมันแบนมากอ่ะแต่ว่าไม่รู้สึกว่ามันจะสุกขึ้นเลยนะ
ไก่แบน เหมือนไอ้นี่ไงร้านสเต็กแบบที่แบบเป็นสเต็กแบนๆนะ
One hour later.
อืมตอนนี้ประมาณห้าพันใช่ประมาณห้าพันกว่าๆห้าพันห้าร้อยห้าพันเอาหกพันอะตีว่าหกพัน สภาพก็เริ่มจะเปลี่ยนไป จากตบบนโต๊ะดีๆก็เริ่มจะลงไปตบข้างล่างยังยกแขนได้อยู่ไหมตอนนี้ <laughs> มีแนวโน้มว่าเราเอาเอาหมื่นหนึ่งอะให้ถึงก่อนนะ
เอาเท่าที่ไหวแล้วกันอาจจะพยายามให้ได้มากที่สุดแหละ
อืมเพราะว่า เราไม่คิดว่ามันจะใช้แรงเยอะมากขนาดนี้เหมือนกันคือแขนจะไปแล้วแขนจะพังแล้ว โอ้ my god
ตกมาเกือบจะชั่วโมงแล้วทุกคน
เดี๋ยวเรามาลองดู progress ของมันตอนหนึ่งหมื่นละกันดูซิว่าเป็นยังไงมั่งแต่ที่แน่ตอนนี้เห็นเห็นความสีเปลี่ยนปะเช้งตบเช้งรู้สึกว่าสีมันเปลี่ยนนะเว้ยเหรอ
โอเค เปลี่ยนเดี๋ยวเราจะเทียบกับไก่อะไรนะไก่ดิบ
เออเรามีไก่ดิบอีกไก่อีกอันนึง
เออเดี๋ยวมันเทียบกันข้างๆให้ดูเลยว่าสีมันต่างกันมากแค่ไหน
และอีกอย่างนึงอ่ะผิวมันเป็นขุยเลยอ่ะนี่นี่นี่เห็นเห็น
นี่เห็นพวกนี้ป่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ดึงออกมาเป็นชิ้นๆได้เลย
ตอนแรกก็นึกว่าแบบเฮ้ยเขาลอกขนไก่ออกไม่หมดหรอแต่แบบเฮ้ยนี่มันไม่ใช่นี่มันเนื้ออกเลยนะ
ไม่ใช่คือเราตีจนเนื้อมันเป็นขุยออกมาเห็นป่ะ
อืม
ตอนนี้คือเนื้อเป็นขุยแล้วตอนนี้เป็นด้านๆอย่างนี้เลยอะ
ใช่ด้านแบบด้านเหมือนเนื้อเหมือนอย่างเนื้ออย่างนี้เลยอ่ะเออสัมผัส
เออเหมือนฝ่ามือเลยอะ
สัมผัสเหมือนฝ่ามือมาก
เหมือนจับมือใครอยู่ไอ้น่ากลัวจังเลย
พยายามตบต่อ
อ่าจับมือจับมือไก่
Two hours later.
ทุกคนตอนนี้ประมาณกี่ทีแล้วนะหนึ่งหมื่นป่ะ
หนึ่งหมื่นทีประเด็นคือทุกคนดูดิเนื้อมันมีความแบบอีนี่คือขี้มือแล้วปะ
อะไรนะ แต่ทุกคนดูตรงนี้ดิมันแห้งมากแล้วมันเหมือนฝ่ามือของมนุษย์มากทุกคนตอนนี้พื้นผิวของไก่เออ
เหมือนลายมืออ่ะดูลายมือหน่อยสิคะคุณไก่คะ
คือมันอาจจะเป็นมาจากลายมือเราก็ได้นะ
มันเหมือนตบจนแบบน้องมันแห้งน้องมันเหี่ยวเลยอ่ะ
ใช่น้องแห้งมาก
คือตอนนี้มันแบนแต๊ดแต่ไก่ติด
เราลองพลิกด้านบีให้ผู้ชมดู
โห เฮ้ยแต่สีมันดูโหมันยุ่ยเลยอะคือเราตีหนึ่งหมื่นทีจริงๆนะแต่แค่ว่าโอเคกล้องอะอาจจะไม่ได้ถ่ายครบทั้งหนึ่งหมื่นทีเพราะแบบแบตหมดเมมเต็มละ
มันเป็นชั่วโมงเลย
แต่ดูความยุ่ยความเนื้อแตกระแหงขนาดนี้น่าจะเป็นหลักฐานอยู่ว่าเราตบเยอะมากจริง
เราตบจนมือเราดูดิดูมือเราดิอันนี้จ้ำๆแล้วเนี่ย
ๆมือแดงไปหมดแล้ว คือตอนนี้มือสั่นแล้วเนี่ยเขียนปากกาแล้วมือสั่นแล้วเนี่ย
เออแล้วดูฝั่งนี้คือแห้งมากแล้วก็เป็นดูดิดูดิดูกลับดูดูไก่ปกตินะ
นี่นี่นี่อ่ะเปิดให้ดูเลยอ่ะ
มาเปิดให้ดูอ่ะ
นี่คืออกไก่ยี่ห้อเดียวกัน
อันนี้หนึ่งหมื่นทีนะอันนี้คือศูนย์ที
ดูความเอิบอิ่มของเขาสิมันต่างกันมากๆ
นี่เราลงทุนลอกหนังไก่ออกนี่ดูดูความแตกต่างดูความแตกต่างสิทุกคนอันนี้อะไร
ของ น้องไก่ที่โดนตบมาหนึ่งหมื่นที
อันนี้อะไรเนื้อไก่ซอมบี้อ่ะทำไมมันแห้งเหี่ยวขนาดนี้
คือเนื้อมันแตกระแหงมากดูด้านนี้ดิดูด้านนี้ดูด้านนี้เห็นปะเห็นได้ไหมให้เห็น
เออ
section อะเห็น section ของเนื้อปะดูดิมันแตกระแหงมากเห็นปะ
อืม
เนื้อมันไม่แน่นแล้วอะทุกคนดูดิ
โดน โดนบี้จนยุ่ยขนาดเนี้ย
กับดูอันนี้นะนี่คือเนื้อแน่นมากแน่นเป็นปึกแต่อันนี้คือแบบกระแทกกันแบบเอ้ยกูแตกระแหงหมดแล้ว
อ่าไม่ไหวแล้ว
A few minutes later.
สองหมื่นสามพันสามสิบเอ็ด สองหมื่นสามพันสามสิบสอง สองหมื่นสามพันสามสิบสาม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน
อยู่ดีๆก็มีพริกไทยดำด้วยอ่ะ
เฮ้ย มีพริกไทยดำด้วยมา หลอกล้อเล่นล้อเล่น
เหงา
เหงาแห่คือ
เหงาจัด
คือต้องเข้าใจนะ
ตบจนมือจะหักแล้ว
คือต้องนั่งคือต้องเข้าใจนะว่านั่งตบมาสองชั่วโมงแล้วก็อาจจะหลอนนิดนึง
ตบจนเอ๋อไปหมดแล้ว
หลอกนะหลอกหยอกเล่นเฉยๆ
อ่ะสรุป
ล้อเล่นล้อเล่น
เอาให้เป็นผู้เป็นคนนิดนึงคือเราเราแอบซื้อมากินไม่ใช่อะไรหรอก
เออคือเราหิว
คือมันอาจจะเป็นไปได้ทางทฤษฎีวิทยาศาสตร์ทุกคนแต่หลังจากที่เราลองตบมาเองแล้วอะเรารู้สึกรู้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
เราไม่สามารถตบได้ถึง สองหมื่นสามพันสามสิบสี่ ครั้งประเด็นคือต่อให้ตบถึงอะกำลังเราอะแรงก็ไม่มีทางสม่ำเสมอ
อืม
ความเร็วก็ไม่มีทางสม่ำเสมอนึกออกปะ
อ่า
คือการที่เขาคำนวณมาแบบนั้นคือเขาจะต้องตบทั้งแรงสม่ำเสมอและความเร็วที่คงที่ซึ่งแบบอีบ้าแขนดาวไม่ใช่เครื่องจักรทำไม่ได้ว่ะถ้าใครไปลองตบแล้วทำได้จริงๆอ่ะก็โอ้โหแท็กมาดูหน่อยอยากรู้อยากเห็นมาก
อ่าคุณอาจจะไม่ใช่แขนมนุษย์คุณอาจจะเป็นแขนซูเปอร์แมน
เออน่าจะแบบเหนือมนุษย์เพราะว่าแบบคนมันคำนวณแรงไม่ได้เสถียรขนาดนั้นนึกออกปะ
เออ ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นได้ทางทฤษฎีแต่ทางปฏิบัติแล้วแบบก็อย่างที่เห็นน่ะมันทำให้ไก่เหี่ยวทางที่ดีนะคะ
อ่า
เดินไปเข้าไมโครเวฟ
เอาไปทอดลงกระทะเออลงเข้าเตาอบ
เข้าเครื่องทอดเออ อืม
ดีกว่าเยอะนะฮะแล้วก็ใครที่สงสัยไม่ต้องสงสัยแล้วพวกเราทำให้ดูแล้วก็นั่นแหละตามนี้เลยก็
อ่ะหรือแต่ถ้าอยากหาทำก็ลองดูก็ได้นะคะ
ก็อ่าใช่ถ้าอยากพิสูจน์ด้วยตัวเองเนาะก็กลายเป็นไก่แผ่นที่บางใจ
อืม ดูดิด้านด้านนี้คือแบบแตกระแหงแล้วอะคือไก่เละอะพูดเลย
เนี่ยด้านนี้คือด้านนี้คือโอ้โหแบบเยิน
ไก่ลุยอะ
เยินมากเหมือนแบบถูกรถทับอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละทุกคน
นั่นแหละแปลว่าลอง หนึ่งที
หนึ่งหมื่นประมาณหนึ่งหมื่นที
แล้วก็ไม่ได้ผลด้วย
กับอีกนิดนิดนึงเมื่อกี้ไอ้ที่สองหมื่นกว่าอันนั้นโมนะโมทุกคนอย่าอย่าไปซีเรียสนะ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อกไก่เป็นกำลังใจให้อกไก่เป็นแบนอันนี้ด้วย
ดูดิลุยมากเลยอ่ะ
ก็ไม่ไม่สุกนะทุกคนนะก็อย่า
ทำไม่ได้ครับผม
ก็อย่าไม่ต้องไปทำตามก็ได้ไม่เป็นไร
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอไปซ่อมแขน
ก็อ่าอ่าสปอนเซอร์พวกเจลทากล้ามเนื้ออะไรตอนนี้เข้ามา
บาย เคาน์เตอร์เพลนแผ่นตาเสือแปะจักรแล้
ได้ได้เลย อ่าเข้ามาได้เลยเพราะว่าอาจจะถือกล้องไม่ได้อีกอาทิตย์นึง
ได้หมดนะคะ
<laughs> อะไรอย่างงี้
แต่มันแบนแต๊ดเลยนะเว้ยหรอ
เออมันจะสุกได้ยังไงไม่เข้าใจ
ไม่รู้อ่ะ